กางเกงน้ำเงินเสื้อสีน้ำตาลพลังทั้งห้าโกะแปลว่าห้า เราเน้นอูนี้ฮะอูนี้ราคาถูกมากที่นี่หัวละห้าหกร้อยถูกมาก ศาลเจ้าซึมิโยชิไทชะก็เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ของที่โอซาก้านี่นะโดยที่นี่เขาก็จะมีความเชื่อเรื่องการเดินผ่านเสาโทริอิให้เดินด้านข้างไม่ใช่เดินตรงกลางด้วยเฮียแต่งตัวอะไรของเฮียครับเนี่ย กางเกงน้ำเงินเสื้อสีน้ำตาลมาหนาวใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
หนาวหนาวคนนี้นี่ถุงเท้านี่คือแบบว่ามันมีขนแลบออกมาด้วยดูดิ โอ้โหดูถุงเท้าลายถุงเท้าก่อนเป็นแมวใช่ไหมนี่มีหูแมวด้วยดูดิ
มานี่มานี่มานี่
พานแดงนี่นะฮะแล้วก็เดินขึ้นเพื่อ ข้ามและขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึง ตรงกลางแล้ว อ่ะเราขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปแล้วเพราะเราเดินลงข้ามสะพานสะพานแดงกันแล้ว ต่อไปเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆแล้ว อันนี้คือศาลเจ้าแห่งเทพเจ้าแห่งท้องทะเล
ถ้าดูที่กาแลนะครับตรงนี้จะเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลจะเป็นผู้ชาย จะแหลมแหลมขึ้นไป
อ๋อถ้าตรงโน้นอันโน้น
อ่า อ่าด้านขวา
คือเป็นผู้หญิง
จะเป็นผู้หญิงเพราะว่านี่คือสร้างให้กับจักรพรรดินีจิงกูครับ
เห็นไหม ดังๆโยนดังๆ เอออย่างนี้ดังเทพเจ้าได้ยิน เอออย่างนี้ดัง โค้งหนึ่งโค้งสองโค้งอีกทีหนึ่งโค้งสอง
มือสองครั้งครับ
ตบมือสองครั้ง โดยให้มือขวาอยู่ด้านบนมือซ้ายฮะมือมือไหนอยู่ด้านบน
ซ้ายอยู่ด้านบน
อ๋อซ้ายอยู่ด้านบนอันนี้ ซี เอ็ม ซี ที่มันไม่ดีลูกเป็นคำทำนายที่ไม่ดีเขาก็เลยเอามาผูกทิ้งไว้ที่นี่เพื่อให้คือไม่เอาไปไงไม่รับพรไปเราไม่ต้องไปจับมันมันเป็นของไม่ดีข้างในสุดมีอะไรเอ่ย อ๋อที่เขามาขอพลังกันโกไดริคิห้าอย่างนี่หนึ่งสองสามต้องให้ได้ห้าอัน
ต้องให้ได้สามสามสามเหรียญสามหินเนี่ยครับ
หินสามอัน
ใช่
อ๋อแล้วก็มาซื้อถุงถุงพันเยนและนี่เขามารับพลังยังไงกับตรงนี้
เออเขาเรียกว่า power spot ที่มีหินโกไดริกิอยู่
อ๋อคือต้องหาก่อนว่างั้นแล้วเราจะเจอได้ไงวะเนี่ยตาก็ไม่ได้ดีไหนไหนไหนหาหินหาหินไหนไอริสไหนหยิบดิหยิบดิหยิบหยิบออกมาหยิบออกมาอ๋อมันเป็นหินที่เขียนมาใช่ไหม
ใช่ครับเขียนไว้ห้าเป็นเลขห้าแล้วก็ตัว
อ๋อคือเขาเขียน
ใหญ่แล้วก็
ไหนดู
ป๊าป๊าหนูเจอสามอัน หนูได้สามอัน
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคนไหนหนึ่งสอง ครบแล้ว
ก็ก็ใส่ด้วย
ครบแล้ว อุ้ยเออได้กันหมดแล้วเหรอ
ต้องเอานี้กลับ
เดี๋ยวไปซื้อถุง ถุงพันเยนเดี๋ยวไปซื้อถุงให้ ไหน อุ้ย ครบแล้ว ได้แล้วได้พลังแล้วพลังทั้งห้าโกะแปลว่าห้า ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวไปซื้อถุงนะฮะแหมเข้าใจการตลาดจริงเลยนะ ถุงพันเยนเนี่ย แล้วก็ เอามาใส่หินหินก็เอามาเขียนเองนั่นเอง สุดยอดสุดยอดการตลาดการไล่เก็บหินก้อนเล็กกันมาแล้วก็ยังมาหินก้อนใหญ่นะครับเพื่อรับพลังเป็นอีกหนึ่ง power spot ของ ศาลเจ้าที่นี่นะฮะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับก็ ลองมาทำตามดูได้นะส่งมีทริคบอกไว้ให้ข้างในนี้แล้วนะฮะ เสียเงินไม่เท่าไหร่นะครับค่าเข้าศาลเจ้าก็ฟรี แต่ว่าอาจจะมาเสียค่าพันเยนสำหรับการ ซื้อถุงนิดๆหน่อยๆนะคิดว่าบำรุงวัดบำรุงที่เที่ยวไปแล้วเราก็มาซื้อถุงตรงสถานที่ขายอยู่ด้านหน้านี้นะครับปากทางเข้าศาลเจ้าอ้าวใครซื้อถุงแล้วมั่งขอดูถุงหน่อยเป็นไงโชว์ให้ป๊าป๊าดูหน่อยโอเคไหนนี่ ถือสิถือสิถือ พลังทั้งห้ามีของฝากกลับไปเมืองไทยแล้ว
บอกแกจะเอาสามพี่
ห้องของเรานี่คือสี่สองศูนย์นะฮะเอ้ยยังไม่ทันเคาะเลยห้องเปิดไอ้พี่หลอกตายแล้วเฮ้ยอ๋อ โถเอ้ยนึกว่ามีใครโรงแรมของเรารอบนี้ชื่อโรงแรมวิชิโอโอซาก้านะครับ
ก็ตกประมาณคืนละ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับ รวมอาหารเช้าแล้ว ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวเลยครับ
และห้องพักที่นี่ห้องไซส์ประมาณยี่สิบสามตารางเมตรซึ่งคาดว่าจะเป็นห้องไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในทริปนี้แล้วเพราะเดี๋ยวพอเราไปถึงโตเกียวปุ๊บจากยี่สิบสามจะถูกทอนลงจนเหลือแค่สิบเอ็ดเท่านั้นห้องน้ำโอเค ผ่านอยู่แล้วสำหรับห้องน้ำญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ที่ฉีดตูดอัตโนมัติผ่านไหม
ผ่านหน้า
เออมี
เอ้าทำไมนี่ของป๊าป๊าเป็นสีขาวอ่ะ
อ้าว
ของหนูเป็นสี เออเหลือง
มีอ่างด้วยโอ้ยมีอ่างกระจิ๋วหลิวโอเค
อ่างกุชชี่บ๊ายบายขออาบน้ำก่อน
นี่นี่นี่ จบที่อูนิร้านนี้นะฮะ พร้อมมันปูด้วยคานิเราก็เข้าไปกินร้านนี้กันเลย เราเน้นอูนิฮะ อูนิราคาถูกมากที่นี่
ถ้วยนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อยเยน
ประมาณพันกว่าบาท
ก็ตก พันกว่าบาท
อร่อยมากๆเลยค่ะ
ตัวเองกินอูด้งไปก่อนเถอะ โอ้สองโต๊ะสิบสองคนสามหมื่นสี่พันเยนตายแล้วถ้าเป็นบ้านเรานะ อันนี้มีหมื่นสี่เจ็ดพันนี่ตกหัวละเท่าไหร่กันเนี่ยหัวละห้าหกร้อยถูกมากเฉพาะอูนี้อย่างเดียวประมาณโห ห้าหกคำ
ห้าพันเยนห้าพันเยน
อืมไม่ห้าหกคำ
เฮ้ยไม่ใช่ ด้งอ่ะที่เป็นด้งที่เราสั่ง
แล้วมีด้งอีกด้งอูนี้อีกโอ้โหตายแล้วตายแล้วมาโอซาก้านี่ของที่ต้องกินก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะฮะอย่างหนึ่งก็คือโอโคโนมิยากิ
อ่ะเดินทางไหนคะ
หรือพวกทาโกยากินะฮะ แล้วก็ถ้ามาเดินที่นี่ต้องกินร้านนี้บะหมี่มังกร อ้าว บะหมี่มังกรออกไปแล้วอ๋อมันอ๋อมันยังมีสาขาข้างในอยู่นะครับ
เหลือแต่มังกรบะหมี่หมด
ไอ้ตรงนี้นะฮะสาขา ย่านสาขา ไปปลายนาไปปลายทางหน่อยไปแล้วนะฮะน่าสงสารน้องมังกรนะฮะ กรนะฮะกร with the wind Gone with โควิด มังกรสาขานี้สาขาที่ไม่มีวันปิดแน่นอน ดั้งเดิมนี่ น้องมังกรและนี่ก็คือทาโกยากิก็เข้าไปร้านตู้คีบตุ๊กตาตามเดิม
A few moments later.
สี่พันได้มาตัวนึง <laughs> ซื้อถูกกว่าบาน หมดตูด โอซาก้านี่เป็นเมืองแห่งบิลลี่เคนจริงๆเลยฮะ มีบิลลี่เคนทุกที่อ้าวไปลูบเท้าขอพรเขาหน่อยเนี่ยพี่บิลลี่เคนเนี่ยเฮอร์มิสอย่างนี้ ลูบเท้าขอพรเขา เออขอพรขอได้ของเล่นเยอะๆงี้จุดที่เป็นแลนด์มาร์คของสถานที่นี้โลกคือคลองตรงนี้นี่แหละเรียกว่าคลองโดทงโบริไหนกุริโกะอยู่ไหนชี้อ๋ออยู่นู่นไงกุริโกแมน เห็นยังใครเห็นกุริโกแมนยัง
ป๊าป๊าหนูอยากไปเล่นอันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวไปเล่นกันเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับกุริโกแมนก่อน ขึ้น Ferris Wheel ใช่ไหม ครั้งแรกตื่นเต้นไหม กลัวเปล่า ไม่กลัวนะ เอ๊ะกลัวไหมลูก ไม่น่ากลัวหรอกนะ อ่ะเดี๋ยวเขาจะ seat belt เราแล้ว เอ้ยอุ้ย ดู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  ค่อยๆสูงขึ้นแล้วนะดูสิ โอ้ นี่นะไอ้ Ferris Wheel นี่มันก็อยู่ที่ดองกิโฮเต้นะครับสาขาโอซาก้าโดทงโบริ นี่ขึ้นไปเราก็จะขึ้นไปสูงเสียดฟ้านู่นเลยนู่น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 ขึ้นไปดูวิวเมืองโอซาก้านะ ดูจากตรงนี้เหมือนจะไม่สูงนะแต่ขึ้นไปแล้วเสียวสยองมากเลยสูงมากหกร้อยเยนต่อหนึ่งคนร้อยกว่าบาทคุ้มไหมชอบไหมอ่ะชอบไหมอ่ะ
กดไลค์ค่ะ อย่าลืมกดขอบสะพายด้วยนะ
ให้ ให้ให้ขึ้นอีกเอาไหม เออไปไป Universal Studio Osaka ครั้งแรกในรอบ ห้า ปี คนเยอะมาก นี่ขนาดวันธรรมดาเนี่ย โอ้โห นี่ไง Roller Coaster Hollywood Dream เอาเปล่า
แต่จะเข้าฮอลลีวูด
ไม่เดี๋ยวเราไปแฮร์รี่พอตเตอร์ก่อนลูก เพราะเรามีเวลาเข้าพื้นที่ สิบเอ็ดโมงเราซื้อ Express มา เรากำลังจะเข้าฮอกวอตส์แล้วนะ นี่ไง ทางเข้าฮอกวอตส์ เนี่ยเห็นไหมภาคแรกที่แฮร์รี่เขาไปเจอ ยูนิคอร์นเขาไปเจอ เซนทอร์อยู่ในป่าไงเนี่ย เป็นป่าสนเนี่ยป่าต้องห้ามอ่ะ แล้วภาคสองที่เข้าไปเจอแมงมุมไง
นี่ไง
มาเห็นแล้วเราถึงโรงเรียนแล้ว
จะเข้าไปในโรงเรียนได้ไหม
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปนี่ไงลุ้นมากๆเลยในที่สุดไอริสร้อยยี่สิบสองพอดีผ่านป๊าป๊าเนี่ยกลัวหนูจะสูงไม่ถึงนี่นี่ไอริสไอริสมายืนตรงนี้สิ
เดี๋ยวจะนั่งคู่กับป๊าป๊า
บอกป๊าป๊าหน่อยสิสนุกแค่ไหนไอริส
สนุกสนุกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
สนุกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะไม่สนุกไหม
สนุกหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ซื้อ butterbeer ดีกว่า อันนี้อร่อยมากลูกที่เขาถือกันอยู่เนี่ยอร่อยมาก butterbeer อร่อยมากจริงๆเฮอร์มิสลองชิมดูลูก
หวาน
อันนี้ ลองชิมดู
อร่อย
ออกมาด้านนอกแฮร์รี่พอตเตอร์เราก็มาเจอกันนี่เลย Amity View เราจะไปดูปลาฉลามกันแล้ว นี่ Jaws โอ้ยสามสิบห้านาทีโอเคใครอยากดูปลาฉลามยกมือขึ้น โอ้ โอ้โหอยากดูปลาฉลามเหรอ กลัวฉลามกัดไหม เพียรกลัวเปล่า กลัวไหม โอ้ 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 เจ๊กลัวเปล่า โอ้ยคนนี้กลัวคนนี้ดราม่าแล้ว กลัวฉลามกัดไหม โอ้ โอ้ ถามความรู้สึกหน่อย กลัวไหมฉลาม
ก็กลัว
ฮะ
ก็กลัว
ก็กลัว
กลัวแต่ของปลอมไม่กลัว
ไอริสสนุกไหมลูก สนุกค่ะ อ่าตอนนี้เรากำลังจะตัดสินใจนะคะเพราะเรามีตั๋ว express สำหรับการขึ้น Roller Coaster
One zero โอเค decision
อยากเล่น
อ่านก้าวไปข้างหน้าโอเค
ได้เหรอ
เอาไงเร็ว
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตัวนี้เลยเนี่ยอู้ โอ้
ใจแล้ว โอเคก้าวไปข้างหน้าไป
A few moments later.
ไปกันห้าคนนะครับ มีตั๋ว express ห้าคนเหลือนั่งอยู่แค่สองคนนะฮะป๊าป๊ากับเฮอร์มิส สนุกไหม
I don't know แต่หนูไม่กรี๊ดเลย
ให้เล่นอีกเอาไหม
เอา
บอกเลยว่าตั้งแต่เล่น roller coaster มา อันนี้นี่สุดยอดที่สุดเลย มันนอนลงเป็นซูเปอร์แมน
หนูคิดว่าที่เสียวที่สุดของหนูเป็นสิงคโปร์อันนั้นอ่ะ
เหรอไซโคลนนะนะ
อ่ะฮะ
โหแต่อันนี้นี่คือบิดเกลียวลงมานี่โคตรเสียวเลยเสียวมาก
เพราะอันนี้หนูไม่กรี๊ดไงแต่อันที่สิงคโปร์หนูกรี๊ดแบบนี้แล้วก็หยุดแล้วก็หยุดเลย
อย่าลืมโบกมือ bye bye ป๊าป๊านะ
จะเริ่มแล้ว
จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วมามา
ทุกคนฟันชูจับนี่ไว้เร็วมันหมุนได้
หมุนสิหมุนหมุนหมุน เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าเมา เออ เอาอันนี้กิ้งไปนู่นแล้ว มอร์เฟียสเราไป Nintendo แล้วถึงแล้วนี่ Super Nintendo World ไปแล้วเรารีบเข้าไปเล่นโกคาร์ทก่อนโกคาร์ทรอบบ่ายสาม โอ้น่าสงสารมอร์เฟียสสูงไม่ถึงขาดไปเซนเดียวก็เลยต้องมาลุยกับไอริส แล้วก็เฮอร์มิสแทน Nintendo นี่คิวมหาศาลมากเลยใครจะมา Nintendo นี่คิดดีๆนะถ้าไม่ซื้อ Express มาไม่ได้เข้าด้วยต้องซื้อ Express มาเท่านั้นแล้วเลือก Nintendo ขนาด Express ยังติดต่อแถวเลยครับ เพราะว่ามันเป็นของใหม่เนาะคนเหอะ มันใหม่มากสำหรับ Super Nintendo World เออรัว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 ไว้ลูกรัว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  อ่ะไอริสมั่งไอริสมั่ง เอออีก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 
ก็หนูได้ไง
อีกอีกอีกทีหนึ่ง เออ อ่ะพอแล้ว ไหนโชว์รถมาเร็วหน่อย ไหนโหไหนโชว์หน่อยดิ โอ้โหมันเท่จังเลยไหนขอดูของเฮอร์มิสกับไอริสมั่ง ไหนดูดิมันคืออะไร
มันเก๋มาก
สตาร์ สตาร์มีอะไรมีป๊อปคอร์น โอ้ยอย่าเดี๋ยวมันหกระวังเดี๋ยวมันหก ไหนของไอริสเหมือนกันไหนดูสิ เอาละ ทัวร์จบแล้วครับ วันนี้ยูสตูจบเร็วมากเพราะว่าฝนตก
สำหรับตั๋วค่าเข้า Universal Osaka นี้นะครับก็ตกประมาณคนละ สองพัน กว่าบาท ส่วน Express เนี่ยมีอยู่ สอง แบบคือแบบ สี่ ชนิดกับ เจ็ด ชนิด ถ้า เจ็ด ชนิดเนี่ยก็ตกประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ส่วน สี่ ชนิดอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทครับ
Highly recommend ว่าแพ็คสี่อย่างควรซื้อโดยเฉพาะ Super Nintendo ไม่งั้นไม่มีทางได้เข้า